ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการทำลายธงไตรรงค์ที่มีลักษณะขาดชำรุดนะครับและไม่เหมาะกับการประดับอยู่บนยอดเสานะครับ ธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยโดยปกติแล้ว เมื่อมีการประดับอยู่บนยอดเสาเป็นเวลานาน ก็จะมีลักษณะคือขาดชำรุดและเป็นรูโหว่ดังตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับ อันเนื่องมาจากกระแสลมที่แรงนะครับ และทำให้ชายนั้นขาด การประดับธงไตรรงค์ที่มีลักษณะขาดเป็นริ้วแบบนี้นะครับ จะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะอย่างรุนแรงนะครับ หรือผิดพระราชบัญญัติธงนะครับ เพราะธงไตรรงค์จะประกอบไปด้วยสีสามสีก็คือแดงขาวและน้ำเงินแต่ละสีก็จะแทนสามสถาบันต่างๆอาจได้แก่แดงก็จะแทนสถาบันชาติขาวก็จะแทนสถาบันศาสนาและน้ำเงินก็จะแทนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ถ้าหากเรานำธงแบบนี้ไปประดับอยู่บนยอดเสานะครับจะมีลักษณะหรือความหมายโดยทันทีเลยนะครับว่าสถาบันทั้งสามดังกล่าวนะครับจะถูกแบ่งแยกออกจากกัน จึงมิบังควรอย่างยิ่งนะครับที่จะนำธงแบบนี้ไปประดับอยู่บนยอดเสานะครับ แต่มีอีกนัยสำคัญเดี๋ยวอยู่เหมือนกันนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะนำธงแบบนี้ จัดไปทิ้งถังขยะได้นะครับถึงจะติดกันแถบสีเป็นแบบนี้ก็ตามบ้างก็ตามนะครับ ซึ่งวิธีการทำลายก็จะมีตัวอย่างดังที่จะได้เห็นต่อไปนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นตาม นี้เลยนะครับ โอเคครับเราจะเริ่มสาธิตกันเลยนะครับ ให้เราดึงธงไตรรงค์ออกมานะครับตรงที่ขาดเป็นริ้วให้เราดึงแยกแถบสีออกจากกันแบบนี้นะครับ นะครับเราจะต้องไม่ให้แถบสีหรือสามสีนั้นอยู่ด้วยกันอย่าง เหมือนเดิมนะครับ และเมื่อเราดึงแถบสีเรียบร้อยแล้วนะครับ สีแต่ละสีก็จะไม่มีความหมายของสามสถาบันใดแต่อย่างใดนะครับเพราะไม่ได้อยู่รวมกันนั่นเอง แต่ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับห้ามทิ้งถังขยะอีกเช่นกันนะครับเมื่อลักษณะที่เป็นแบบนี้อยู่ เพราะนั่นหมายความว่าคุณเอาสามสถาบันทั้งสามลงไปในถังขยะด้วยกันนะครับ นี่บังควรและไม่กระทุควรกระทำอย่างยิ่งนะครับ เมื่อเราดึงเรียบร้อยปุ๊บ นะครับ และจุดในตรงนี้แหละครับจะไม่มีความหมายของสถาบันแต่อย่างใดนะครับ ก็จะเป็นเพียงแค่ผ้าสีธรรมดาหลังจากนั้นเราก็จะสามารถนำทิ้งถังขยะได้ ดังตัวอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นผ้าสีธรรมดาแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำทิ้งถังขยะได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับกับการทำลายธงชาติไทยที่ถูกต้อง นะครับ เมื่อเราฉีกเรียบร้อยนี่ครับ ก็เป็นผ้าสีธรรมดาที่ไม่มีความหมายต่อไป เพราะฉะนั้นนับจากวันนี้เป็นต้นไป ขอให้ประชาชนชาวไทย อย่านำธงไตรรงค์ไปทิ้งถังขยะโดยเด็ดขาด นะครับ กรุณาทำลายธงที่ถูกต้องตามวิธีที่สมควรนะครับ ก็คือตัดแยกแถบสีออกจากกัน หลังจากนั้นเราก็นำแถบสีที่เป็นอิสระต่อกันนั้นทิ้งถังขยะได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ